สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ในฮอลล์ที่นี้แล้วก็ชมการถ่ายทอดสดจากทางแกรนด์ทีวีนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยจริงๆแล้วนครสวรรค์เนี่ยถามว่าไกลไหมก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าถ้านั่งรถก็ถือว่าแอบไกล แต่ความตั้งใจที่จะมาเต็มร้อยมากนะครับเพราะว่าทั้งที่งานยุ่งมาก นะฮะสาเหตุที่ต้องมาเพราะว่าอยากมาให้กำลังใจนะฮะคุณก๊อฟทัศนัยแล้วก็คุณโค้กทั้งสองคนขออนุญาตยืนขึ้นขอเสียงปรบมือดังๆทั้งคู่ครับผู้สร้างสรรค์งานนี้ขึ้นมา ฝากเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะครับเป็นผู้ประกาศข่าวทั้งคู่นะครับจากไทยรัฐทีวีแล้วก็ทางอมรินทร์นะฮะรักผันตัวเองนะฮะเขาเรียกว่าโชคชะตาพลิกผันมาเจอพวกเราเลยลำบากมากขึ้นนะฮะต่อไปนี้จะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ ในการโปรโมทจังหวัดนครสวรรค์ผ่านการประกวดมิสแกรนด์นครสวรรค์ของเรานะฮะให้กำลังใจนะครับแล้วก็อยากให้เป็นแบบอย่างในการทำมาหากินไม่ได้เป็นเพียงแค่อยากประกวดนางงามเพราะว่าอยากจะดูการประกวดหรืออยากเป็นแฟนนางงามแต่อยากให้ทำนางงามเป็นอาชีพเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้นั่งคุยกันบอกว่าลองคิดดูให้ดีว่าที่นครสวรรค์มีอะไรที่ สามารถหยิบจับแล้วมาเป็นธุรกิจได้นะครับก็โชคดีนะฮะที่มีโมจิเป็นสปอนเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกแล้วให้ทำ OEM กับท่านเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแกรนด์ไทยแลนด์จะจำหน่ายเองคุณดูสิครับว่าผู้จำหน่ายของเราสวยๆทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณในทุกเส้นทาง ผลิตมาเลยครับไม่ว่าจะกี่พันกี่หมื่นกล่องผมสัญญาว่าผมจะซื้อขาดทั้งหมดให้คุณเติบโตให้ได้ครับ นี่คือความตั้งใจนะครับ เพราะฉะนั้น เสร็จจากวันนี้อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องอื่นไปทำโมจิให้ผมขายก่อนอย่างแรก นะครับอย่างอื่นไว้ทีหลังนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านด้วยนะครับถึงแม้ว่านะครับนครสวรรค์อาจจะมีคนพูดถึงน้อยในบางจังหวะเพราะว่าไม่มีสนามบินไม่มีอะไรที่สามารถที่จะผ่านมาเที่ยวได้ทั้งปีอาจจะมีเฉพาะเทศกาลตรุษจีนบ้างนะครับกินเจบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะครับอย่าผ่านแล้วผ่านเลยอย่างน้อยก็แวะสักคืนหนึ่งมีโรงแรมดีๆที่นี่นะที่เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับและมีอาหารอร่อยๆนะครับและมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับคนจีนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นปากน้ำโพและนครสวรรค์ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ทำให้เรามีความสุขได้แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านและขอบคุณ PD หน้าใหม่ด้วยที่ทุ่มเททุกอย่างหวังว่าเขาจะเติบโตนะครับกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ยั่งยืนขึ้นที่นี่ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับเขานะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณณวัฒน์ด้วยนะครับ ไปต่อที่ท่านต่อไปเลยครับน้องเอิญ
ทีนี้นะคะมาพูดคุยกับรุ่นพี่กันบ้างค่ะ เริ่มที่คุณเทียก่อนเลยค่ะ วันนี้เนี่ยได้มาบุกนครสวรรค์นะคะ ก็อยากจะให้แนะนำน้องๆหน่อยว่า ถ้าอยากจะเป็นควีนภาพแบบพี่เทียเนี่ยต้องทำยังไง
จริงๆ เทียมมีความรู้สึกว่าคำถามนี้มันเหมาะสมกับน้องเกดมากๆ จริงๆ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เพราะว่าน้องอ่ะเทียมมีความรู้สึกว่าในสายตาหลายๆคนอ่ะน้องเป็นมามืด เป็นนางป่าดจนโอ้โห ตอนนี้ก็คว้าตำแหน่ง Miss Aura International 2023 นะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องเกดด้วยหน่อยนะคะ ใช่ค่ะก็ อย่างที่บอกก็คือเทียมมีความรู้สึกว่า น้องเป็นคนที่อาจจะแบบหลายๆคนไม่ได้มองในสายตาว่าเฮ้ยสามารถเข้ามาใน top 5 ได้ แต่ว่าน้องมีความมุ่งมั่น มีความชัดเจนว่าเขา รู้ว่าจุดประสงค์ของเขามันคืออะไร มันก็เลยทำให้เขาประสบความสำเร็จ ใช่ค่ะเทียก็เลยอยากจะให้น้องๆมาดูน้องเกดเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเทียด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องเทียด้วยครับ
แล้วก็ให้น้องเกดอีกทีด้วยละกันเนาะ
ครับผมและไปต่อกันที่น้องอุ้มกันบ้างครับสวัสดีครับคุณทวีพร
สวัสดีค่ะพี่แชมป์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน
แล้วผมเป็นไงบ้าง เหมือนเป็นการส่งไม้ต่อกันเลยนะครับอุ้มจากน้องเกดมาสู่อุ้มแล้วคิวต่อไปจะไปประกวด Miss Grand International
ใช่ค่ะจะไปแล้ว
เรียกได้ว่าอีกไม่กี่วันนี้ไปพบกับเพื่อน70 กว่าประเทศทั่วโลกตอนนี้เตรียมพร้อมถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้ตอบตามตรงนะคะ เหลือแพ็คกระเป๋าค่ะ เหลือปิดกระเป๋านะคะ รอชุดราตรี final เสร็จก็พร้อมบินเหมือนกันค่ะ
ครับผมและตอนนี้น้องอุ้มครับเรียกได้ว่าเราจะไปเจอเพื่อนๆของเราอีก70 กว่าคนเรารู้สึกกดดันไหม
ก็ถ้าถามความกดดันส่วนตัวหนูไม่กดดันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ถ้าหนูผ่านเรื่องมากับบอสหนูว่าหนูผ่านอะไรหลายๆอย่างไปได้เยอะเลยนะคะ แต่ก็อยากจะฝากถึงที่พี่ๆแฟนนางงามดีกว่าค่ะ เพราะว่าเคยพูดไปในไลฟ์แล้วว่า ไม่อยากให้เอาความกดดันเอาความคาดหวังมาทำร้ายนางงามมันไม่ใช่แค่กับตัวของอุ้มเอง แต่มันรวมไปถึงเพื่อนๆที่จะไปประกวดต่อ และรวมถึงน้องๆที่อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ทุกคนมาสู้เพื่อฝัน ทุกคนมาสู้เพื่ออนาคต ทุกคนมาสู้เพื่อมีชีวิตที่มันดีขึ้น อย่าเอาความกดดัน เอาความคาดหวัง เหล่านี้มากดให้คนคนหนึ่งจะต้องเสียใจกับคำพูดบางคำหรือคำที่มันทำร้ายจิตใจ คนคนหนึ่งไม่ได้เกิดมาเพื่อรองรับความรู้สึกของใคร เราเกิดมาเพื่อมีความสุขและหาแสวงหาความประสบความสำเร็จในชีวิต ก็อยากจะฝากเอาไว้ค่ะตรงนี้
ครับผมท้ายกัน
3 ตุลานี้แล้วนะคะ บ่าย 2:30นะคะ ที่สุวรรณภูมิไปส่งอุ้มกันเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้อุ้ม อุ้มจะทำให้เต็มที่ค่ะ จะสวมสายสะพายไทยแลนด์เดินไปให้ไกลที่สุด เท่าที่ผู้หญิงคนนี้จะทำได้และจะไปถึงค่ะ
เอาละครับทุกท่านครับและนี่ครับ Miss Grand Thailand 2023 น้องอุ้มครับครับผมท่านต่อไปเลยครับน้องเอิญครับ
สำหรับท่านต่อไปนะคะ ขอถามคุณชาล็อตหน่อยละกันค่ะ มีอะไรจะฝากถึงผู้เข้าประกวดที่อยู่ด้านหลังตอนนี้บ้างไหมคะ
โอ้โห พูดอย่างนี้ทุกจังหวัดเลย
อันดับแรกนะคะ ขอขอบคุณทาง PD แล้วก็ทางทีมมิสแกรนด์นครสวรรค์มากนะคะ จะบอกว่าจัดงานดีมาก เพลงดีมาก กราฟิกดีมาก รู้สึกว่าแบบนั่งอยู่เห็นมังกรแล้วรู้สึกรวยเลยอะพูดจริงๆ <laughs> ขอบคุณที่เชิญมานะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ ที่อาจจะมาจากจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าขับรถมาจากกรุงเทพนะคะ ก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ พวกเราทีมมิสแกรนด์แล้วก็น้องๆที่กำลังประกวดมิสแกรนด์นครสวรรค์นะคะ ถูกไหมนครสวรรค์ถูกค่ะ มันหนาว อะไรล่ะก็ขอให้น้องๆทำให้เต็มที่นะคะ เชื่อว่าทุกคนมีเหมือนที่พี่อุ้มบอกว่ามีฝันเนาะก็ไปให้ถึงฝัน แม้ว่าวันนี้เราจะล้มหรือว่าเราจะพลาดก็ไม่เป็นไรเราก็สามารถลุกขึ้นมาสู้ต่อใหม่ได้เสมอนะคะ มันมีเขาเรียกว่าความพยายามไม่มีวันหมดอายุนะคะ แต่ว่าคนที่ไม่พยายามอะไรเลย ก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยเนาะก็ฝากไว้ให้คิดนะคะ อะไรนะคะ
เปล่าครับ
อย่าพูดอะไรกับหนูนะหนูหนาว ค่ะก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ก็สู้ๆค่ะทำให้เต็มที่ค่ะ
ครับผมชาล็อตออสตินครับไปต่อกันอีกหนึ่งคนนะครับพี่ฟ้าของเรา
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมอิงฟ้าครับเท่าที่ทราบมาเนี่ยโอ้โหพอเวลาพี่ไปสัมภาษณ์น้องๆนะแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าไอดอลของน้องคือใครเขาก็บอกว่าเป็นอันดับต้นเลยคืออิงฟ้าวราหะหนูมีอะไรอยากจะแชร์ถึงน้องๆรวมถึงเคล็ดลับอะไรไหมที่อยากจะบอกน้องๆในปีนี้
ก็ จริงๆแล้วการจะเป็นอิงฟ้าตรงนี้มันไม่ใช่ว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ก็ผ่านอะไรมาค่อนข้างที่จะ เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะพิสูจน์ ความเป็นเขาเรียกว่านางงามที่มีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือผลงาน เพราะฉะนั้นวันนี้แน่นอนว่าอาจจะต้องมีแค่หนึ่งคนที่ได้ไปต่อนะคะ แต่พี่ฟ้าเชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลน้องที่อยู่ด้านหลังอาจจะมีใครบางคนเป็นก้าวแรกของการเป็นนางงามพี่ฟ้าก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความพยายามมันก็ไม่เคยทรยศใคร กว่าที่เราจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาก่อนเหมือนกันขึ้นบันไดนะคะ แต่ถ้าหากว่าขึ้นไปเลยโดยที่ไม่ได้ล้มลุกคลุกคลานเราก็อาจจะไม่มีภูมิคุ้มกันก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าอยากจะยืนอยู่ตรงนี้ ก็ต้องมีความพยายามแล้วก็ความเป็น fighter อยู่พอสมควรเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณพี่อิงฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่มาให้คำแนะนำน้องๆในวันนี้นะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเชิญคุณกอล์ฟพีดีของเราขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันด้านบนเวทีด้วยค่ะ
ครับผมขอเชิญนะครับคุณก๊อฟครับ Provincial Director คนเก่งของเราครับให้เกียรติในการร่วมถ่ายภาพกับทีม Miss Grand Thailand พร้อมกับคุณณวัฒน์ของเราครับเรียนเชิญครับ เอาละครับและนี่เลยครับถือเทียนน้องอุ้มนะครับน้องชาล็อตและน้องอิงฟ้าด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับค่ำคืนอันสำคัญกับการประกวดในรอบ Grand Final Miss Grand นครสวรรค์2024 ในครั้งนี้นั่นเองครับ เอาละครับน้องเทียนครับเรียกได้ว่าวินาทีบีบหัวใจใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับน้องเอิญ